สวัสดีครับคุณลูกค้าและ FC ช่อง TheTooK TOYOTA ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะพาคุณลูกค้าและ FC ทุกท่านเนี่ยมารับชมในเรื่องของ อุปกรณ์นะครับรีวิวอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้าไปในรถของคุณลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบนะครับ ก็พาชมนิดนึงนะครับ คลิปนี้จะสั้นๆ คลิปนี้จะไม่ใช่เป็นคลิปรีวิวสเปครถนะครับแล้วก็รถของคุณลูกค้าในคลิปนี้ที่ผมจะพาไปรับชมในเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่ตกแต่งของรถยนต์คันนี้นะฮะ เป็นตัว Fortuner GR Sport นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Fortuner เลย กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,879,000 บาทนะครับ ถ้าสีพิเศษก็บวกเพิ่มไป 20,000 บาท ก็เป็นราคา 1,899,000 บาท Fortuner 1.9 ล้านเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่า Fortuner ท็อปสุดคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง จะเหมาะสมน่าใช้สมกับราคารถมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับไป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
เอาละครับทีนี้ผมก็มาอยู่กับรถของคุณลูกค้านะครับ ก็เตรียมที่จะส่งมอบนะกับเจ้า Fortuner GR Sport ก็ต้องถือว่าสุดในรุ่นของ Fortuner เลยนะครับ กับราคาค่าตัวคันนี้นะอยู่ที่ 1,879,000 บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกหลังคาดำสีแดงหลังคาดำนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาท Fortuner 1.9 ล้านตัวเป็นๆจอดตรงนี้แล้วนะฮะเอาล่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งของรถคันนี้นะครับ ว่าลูกค้าได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์อะไรลงไปบ้างกับเจ้ารถยนต์คันนี้นะฮะส่วนในเรื่องของรายละเอียดออปชั่นรีวิวสเปคต่างๆของตัวรุ่น Fortuner GR Sport ผมเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่ารถของคุณลูกค้าท่านนี้ติดตั้งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ในส่วนอุปกรณ์ที่ผมได้ทำการบอกไปในหลาย ๆ คลิปสำหรับ Fortuner และ Hilux Revo นะครับ ก็คือในเรื่องของตัวโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าตัวนี้ นี่นะครับต้องมีเอาง่ายๆต้องมีจริงๆไม่งั้นเนี่ยบอกได้เลยฝากระโปรงหนักมากนะครับตัวนี้ราคาสำหรับ โช้คค้ำฝากระโปรงหน้าอยู่ที่ 2,400 บาทนะ ลูกค้าท่านใดอยากติดตั้งสามารถสั่งได้ที่ศูนย์บริการโตโยต้าใกล้บ้านได้เลยนะฮะทีนี้เวลาเปิดขึ้นก็อำนวยความสะดวกค้ำไว้ให้เราแบบนี้นะครับส่วนเวลาเราจะปิดง่ายๆเลยเราก็แค่เอามือดึงลงมาครับพอดึงลงมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เขาจะเริ่มดูดลงแล้วทีนี้เราก็เอามือกดลงได้เลย แค่นี้นะครับ ในส่วนของเรื่องฟิล์มคันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งฟิล์มนะครับเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะไปติดตั้งฟิล์มเองข้างนอกนะคันนี้ก็เลยจะสังเกตจะใสๆเอาจริงมองดูแล้วเนี่ยอารมณ์เหมือนลูกค้าไปติดฟิล์มซิ่งเลยนะรถคันนี้แต่จริงๆรถคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเดิมๆจากโรงงานนะฮะ เอาล่ะในส่วนของด้านข้างก็มีทำการติดตั้งในเรื่องของคิ้วกันสาดนะคิ้วกันสาดก็จะเป็นงานเขาเรียกว่า โลโก้ GR นะครับนี่ สังเกต นี่คิ้วกันสาด GR Sport นะราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันแต่ความแตกต่างนะครับของตัวชิ้นงานก็คือตัวนี้ตัวชิ้นงานเขาจะเสริมตัวนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ นี่ลาย Kevlar นี่ เห็นไหม จะเป็นชิ้นงานลาย Kevlar แล้วก็มี plate GR ก็สวยดีนะครับ ราคาก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็มีทำการติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับกรอบรองมือจับประตูนะลาย Kevlar เข้ากับตัวรถมาก แล้วก็ ติดตั้งตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วยครับ เดี๋ยวผมล็อกรถให้ดู ตัวเขาเรียกว่าตัวชุดควบคุมพับกระจกมองข้างอัตโนมัตินะครับเวลาเราล็อกรถเนี่ยกระจกก็จะพับเข้าเวลาเราปลดล็อก กระจกก็จะกางออกแบบนี้ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะฮะ ออปชันนี้ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับก็ต้องบอกว่ารถ Fortuner GR เนี่ยมันก็แทบจะ ใช้งานได้เลยนะตกแต่งหล่อๆมาจากโรงงานอยู่แล้ว สังเกตจะมีตัวนี้กล้อง คันนี้ลูกค้าติดตั้งกล้องบันทึก ด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับสำหรับออปชันตัวนี้นะก็จะเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดและที่รองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะสามารถถ่ายโอนข้อมูลผ่านทางมือถือได้ด้วย ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้แล้วก็ราคาเท่าเดิมนะถ้าเทียบกับตัวเวอร์ชันเก่า ราคาเท่าเดิมแต่เพิ่มออปชันเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านมือถือได้แล้วนะครับสำหรับกล้องบันทึกของ Toyota นะ มีอะไรบ้าง ภายในก็ไม่มีอะไรครับเดิมๆ ตกแต่ง ไม่มีอะไรมากมาย นี่กล้องในส่วนของกล้องด้านหน้าก็จะติดตั้งอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ตัว belt GR ก็ต้อง GR ครับกิมมิกเล็กๆน้อยๆครับก็ ปลอกหุ้ม belt GR นี่ GR GR ทั้งคันครับคันนี้คอนเซปต์ นะฮะ ปลอกหุ้ม belt เนี่ยไม่ได้แค่คู่หน้านะครับนี่คู่หลังด้วยผมพาดู <laughs> ลูกค้านี่สั่งเป็นนี่เลย นี่ ครบๆครับนี่ด้านหลังด้วยคู่หลังด้วยคู่หน้าคู่หลัง หุ้ม belt GR เนี่ย นี่ผมก็ GR ที่มากับตัวรถนะครับครบๆกันเลย เมื่อกี้นี้ผมลืมให้ดู ในเมื่อมัน GR ใช่ไหม นี่เลย กรอบป้ายก็ GR ครับนี่ครบๆกันไปครับ ลูกค้าแต่ท่านสงสัยเอ๊ะทำไมคันนี้ลูกค้า ซื้อของใส่เองหมดเลย นะครับด้านหลังก็จะมีตัวผ้าคลุมรถด้วยนะ ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าเลือกที่จะเอาเป็นส่วนลดราคาตัวรถทั้งหมดเลยครับ คันนี้ ลูกค้าเอาไปส่วนลดราคาตัวรถทั้งหมด ส่วนอุปกรณ์ลูกค้าตัดสินใจซื้อใส่เพิ่มเองนะครับซื้อใส่ในสิ่งที่คุณลูกค้าต้องการนะ ก็ถือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยลูกค้าบอกว่าขอเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของ Toyota พอต้องการในเรื่องของการรับประกันวารันตีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ให้มันตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะแล้วก็พวกอุปกรณ์อื่นๆที่ติดตั้งไปที่ตัวรถก็ขอให้มันเข้ารูปสวยงามเข้ากับตัวรถ นะครับอย่างที่ผมบอกครับแนะนำเลยลูกค้าท่านใดที่ใช้รถยนต์โตโยต้านะถ้ากำลังมองหาอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเพื่อให้รถของท่านเนี่ยมีความสวยงามมีออปชันที่มัน full option ครบๆมากขึ้นเนี่ยผมแนะนำนะครับก็ติดตั้งเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของ Toyota นะครับ ผมบอกได้เลยนะจบสุดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ รถของคุณลูกค้านะครับเตรียมที่จะส่งมอบนะ Fortuner GR Sport เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมได้พาไปชมรถของคุณลูกค้านะครับก็ต้องบอกว่าตกแต่งได้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่อะไรเยอะนะครับเน้นอุปกรณ์ออปชันที่เรามีความจำเป็นในการใช้งานแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือในเรื่องของการเลือกใช้เลือกซื้ออุปกรณ์ที่จะมาใส่กับที่ตัวรถของเรานะครับก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นของแท้จากโรงงานมันก็จะได้สร้างความมั่นใจในการใช้รถของเรานะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้รีวิวสเปครายละเอียดตัวรถสักเท่าไหร่นะครับเป็นคลิปพาดูในเรื่องของอุปกรณ์ที่ติดตั้งที่ตัวรถของคุณลูกค้านะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากรับชมคลิปรีวิวสเปครถนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปไว้นะครับใต้คลิปนะครับ ลูกค้าก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับ แล้วสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะที่เบอร์โทร 0618213464 Line ID TOOK8110 นะครับ ยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กขอตัวลาไปก่อน วันนี้ก็จะ เพิ่งๆนิดนึง <laughs> นะครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถ ลูกค้าก็จะมารับรถน่าจะประมาณช่วงเย็นๆนะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ เอาละครับ ส่งมอบ Fortuner GR Sport อีกหนึ่งคันครับของช่องเซลตุ๊กนะฮะ ลูกค้าก็เตรียมที่จะออกรถแล้วนะครับ เอาละครับ ขอให้โชคดีมีความสุขกับรถยนต์คันใหม่นะครับ ดำดุหล่อๆครับ GR Sport โชคดีครับ <laughs> ดำดุหล่อๆครับ Fortuner GR นะครับ ขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากเซลล์ตุ๊กโตโยต้าสวัสดีครับผม